นี้เป็นเวลา 6 โมงครับเราได้มาถึง อุทยานแห่งชาติรามคำแหงแล้วครับตอนนี้เราติดต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเรากำลังจะไปขึ้นเขากันนะครับตอนนี้เราได้มาถึงทางขึ้นแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา 6:25 น.ครับ นี่ครับ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยครับแล้วก็จะมีทางขึ้นยอดเขาด้วยแต่เราจะไปยอดเขาเลยเพราะว่าเราไม่ได้ค้างครับเส้นทางตอนแรกเป็นทางลาบครับ เดินสบายอยู่ แล้วก็ด้วยความที่เรามาคนแรกนะครับเราก็เลยเดินมาคนเดียวคนแรกเลยครับตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยครับ ก็หวังจะเจอเพื่อนร่วมทางนะครับ เรามาถึงจุดพักแรกแล้วครับ370 เมตร สุดท้ายเราต้องขึ้นไป โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับเราได้เดินทางมาถึง จุดพักสมพงษ์แล้วครับ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เหมาะสำหรับการนั่งพัก เวลาเราเหนื่อยนะครับ เราก็ใช้ วิธีการเดินแบบเนิบๆแต่ไม่หยุดนะ วิวสวยครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงครับ เดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่ครับแดดออกแล้วครับ เดี๋ยว ไปกันต่อครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาถึงจุดพักชมวิวครับ ตอนนี้ เรามาถึงจุดพักนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เรียกว่า ต้นตะเคียนคู่นะครับ แล้วก็ มีน้ำดื่ม ไว้ให้บริการด้วยครับ เราอยู่นี่ครับตะเคียนคู่ เราเดินมาได้ 1.9 กิโลเมตรหรือ 2 กิโล ก็ ประมาณครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปถึงค่ายพักแรม นี่ครับ ผมจะบอกว่า ผมเดินช้ากว่าช่วงแรกเยอะมาก เพราะว่ากล้ามเนื้อขาไม่ไหวแล้ว แต่อาศัยแค่ว่า เดินเนิบๆแต่ว่าเดินไม่หยุดนะครับ มันก็ยังพอไปได้อยู่ และแล้ว เราก็เจอ2คนแรกนะครับที่เดินสวนลงมา เพราะว่า ผมดูที่รายชื่อที่อุทยาน มีคนพักค้างแรมเยอะอยู่ครับเมื่อคืน เมื่อกี้ เจอ2คนแรกครับ เรามาถึงน้ำดิบผามหาแล้วครับ ประมาณ น่าจะเลยขึ้นทางมานี่ครับน้ำดิบ เดี๋ยวไปแล้วต่อครับเมื่อกี้เจอคนสวนอีกแล้วครับ รู้สึกว่าเขาก็เริ่ม ทยอยลงกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงชานเบิกไผ่ครับ ใช้งาน300 เมตรเจอคนด้วยตอนนี้ เราเดินมาถึงบริเวณที่เรียกว่าไทรงามนะครับ นี่ครับเราอยู่นี่ครับไทรงาม อีกนิดเดียวก็จะถึง ค่ายพักแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมวิวกันหน่อย ตรงนี้เป็นบริเวณเหมือนถ้ำนะครับ ดูแล้วไม่น่าเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ครับ ดูครับ เมื่อกี้เจอลูกหาบครับเขาบอกใกล้ถึงแล้ว ได้รับสัญญาณที่ดีครับ เสียคนทักเยอะช่วงนี้ แสดงเขาบอกใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไม่เร่งแล้วเดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่าพญาแล่นเรือ จริงๆแล้วมันเป็นทุ่งอะไรก็ไม่รู้
แล้วว่าถ้าตื่น8 โมงอะสายไปมากๆดีนะที่นัดตื่นก่อน
ตอนนี้8 โมงครับ เราขึ้นมา6 โมงครึ่งใช้เวลาเดินประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นบริเวณกลางเต็นท์นะครับ คนเยอะมาก เขาก็ กำลังเก็บเต็นท์และทยอยกลับครับ ตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปเที่ยวตามจุดต่างๆนะครับ โอ้เหนื่อยมากเลย ก็ไม่มีคนมาเที่ยวหรอกครับ เดี๋ยวเราจะไปคนเดียวเนี่ยแหละ นี่ครับผานารายณ์200 เมตรครับ เขาแม่ย่าเขาภูกาครับ เดี๋ยวเราจะไปผานารายณ์กันก่อน เรามาถึงแล้วนะครับ ผานารายณ์ โอ้โห ครับเราชมวิวที่ผานารายณ์กันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปยอดเขาต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามเฮลิคอปเตอร์ครับ ไปได้2ทางครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า อะไรบ้าง เรากำลังจะเดินไปที่ผาชมปงนะครับ วิวสวยมากเลยตรงนี้ ทางก็เป็นอย่างนี้ครับ ต้องระวังลื่นหล่นนะครับ ไม่มีอะไรกั้นเลยครับตรงนี้ ครับทางเดินลงไปตรงนี้อันตรายมากนะครับ ห้ามลื่นเด็ดขาดนะครับ ออกจากผาชมโปรงนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินไปที่เขาพระแม่ย่ากันต่อเลย เจองูครับ เดินก็ต้องระวังนะครับ ตอนนี้ลมเย็นมากเลยครับ เรากำลัง ขึ้นมาตรงยอดเขาพระแม่ย่านะครับ โอ้ สุดยอด โอ้ ตรงนี้ สุดยอดเลย ที่ทางไปยอดเขานะครับ ตอนนี้หมอกกำลังเยอะมากเลยครับ ฝั่งทางขวามือผมนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน เขาพระแม่ย่านี่ก็ จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
นี่ครับเขาพระแม่ย่าครับ โอ้
Is this really happening?
หมอกเยอะมากเลยครับ
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't
เดินก็ต้องระวังลื่นเลยนะครับ ถ้าลื่นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงไหน ต่อไปเราก็ เจดีอีก 740 เมตร เจดีย์อีก 500 เมตรครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปยอดเขาภูกากันก่อน ยอดเขาภูกานี่ก็ จะเป็นจุดที่ไกลที่สุดแล้วนะครับ จาก ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังลงเขาอยู่นะครับ ทางเดินมันเป็นทางแบบ ขึ้นเขาลงเขานะ ก็ เราก็ต้องทำเวลาด้วยครับ เพราะว่า เรามาแบบ one day trip นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาค้างก็ไม่ต้องรีบนะ ป่ามันเริ่มโปร่งแล้วครับ คิดว่า ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว ไปต่อ นี่ครับ ยอดนู้น เป็นเขาพระแม่ย่าที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้ โอ้ ตรงนี้ วิวดีมากครับ น่านั่งพัก เรา ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ลมเย็นมากเลยครับ เรากำลัง จะขึ้นไปยัง ยอดภูกานะครับ เขาภูกา ความสูง 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ก้อนเมฆเริ่มจะลอยต่ำนะครับ อาการเหมือนฝนจะตก เป็นสิ่งที่ก็ไม่ได้อยากเจอเท่าไหร่ เรามาชมวิวพอแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงแล้ว ก่อนที่ฝนมันจะตกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปเจดีย์ที่500 เมตรครับ ไปกันต่อครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้เจอหมูป่า ตกใจมากเลย นึกว่ามันจะเล่นเราซะแล้ว เรารีบขึ้นไปยอดเขาดีกว่านะครับ ลูกแรกนี่คือเขา พระแม่ย่านะที่เราไปมา ส่วนอีกลูกหนึ่งก็คือยอดเขาภูกานะครับ ส่วนยอดเขาลูกนี้มันเท่อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะมันเป็นป่าสนครับที่นี่ ถ้าเป็นต้นสนนะครับ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขาพระเจดีย์ ก็เขาพระเจดีย์นี่ก็จะเป็น ลักษณะเป็นป่าสนนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นทางกลับค่ายพักแรมนะครับ นี่ครับค่ายพักแรมอีก320 เมตรครับ ทางนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้มีทานน้ำด้วย น้ำเย็นมากครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ เราเดินทางมาถึงณจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ เราเห็นเต็นท์แล้ว จบภารกิจครับวันนี้ เดี๋ยวก็เตรียมตัวจะลงแล้ว โอเคเราได้กลับมาถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลงครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 ครับ ถ้าใครจะมาแบบ one day trip แบบผมก็จะต้องมาเช้าๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่กำแพงเพชรครับ ตอนนี้ได้มาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ พักผ่อนแป๊บหนึ่งจะไปหาอะไรกิน